วันนี้จะมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์เจ้าปู่ต้นยาง บ้านกุดสิมคุ้มเก่า เขาวง พิธีเริ่มแล้วค่ะ
Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Suṇantu bhonto devā ดูราเทวดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงรักษาภูมิสถานวัดวาศาสนาภูผาป่าไม้เฮือนที่นี้ จงเสด็จลงมาเยี่ยมยอประคองยังฝูงข้าทั้งหลาย ส่วนว่าเจ้าเหย้าเจ้าเฮือนเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าสตาทั้งหลาย ฝูงมีอุปัทวะอันตราย ทั้งภายในและภายนอก ต้องไปได้พยาธิเจ็บป่วยปวดจุดยิ่ง ฝูงข้าทั้งหลายมีความปรารถนาให้อุปัทวะอันตรายทั้งมวล จึงได้แต่งเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์นี้ถวายเทพมหาสัตว์เจ้าทั้งหลาย เพิ่นบรรยายออกสู่เทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เขาสุเมรุราช จงยวรญาติลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด ดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมืองอินทปัตถนคร ขอให้จรลงมาเอาเครื่องบูชาพระเคราะห์นี้ถวันเถิด ดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมืองลังกา จงเสด็จลงมาเอาเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด เทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทิศบูรพาจักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนทั้งหลายผู้นี้ จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด Vināsetu ก็จงให้หายอันตรายทั้งภายในและภายนอก แก่ฝูงข้าทั้งหลายถวันเถิด ดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทางทิศอาคเนย์จักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด Vināsetu ก็จงให้หายอุปัทวะอันตราย แก่เจ้าชะตาเจ้าเหย้าเจ้าเฮือนทั้งหลายฝูงนี้ เทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องทักษิณจักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด Vināsetu ก็จงให้หายอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวล แก่เจ้าชะตาเจ้าธงเจ้าเทียนอันนี้ก็ข้าเถิด ดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องหรดีจักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนเจ้าธงเจ้าเทียน จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด ดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องปัจฉิมจักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวันเถิด Vināsetu ก็จงให้หายอุปัทวะอันตราย แก่ฝูงข้าทั้งหลายถวันเถิด ดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องพายัพจักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนเจ้าธงเจ้าเทียน จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ เขาอัญเชิญวินาศสีลูกก็จงไม่ให้อุปัทวะอันตรายแก่ฝูงข้าทั้งหลาย เขาอัญเชิญดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องอุดร จักขึ้นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนเจ้าทงเจ้าเทียน จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้ เขาอัญเชิญดูราเทวดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องอีสาน จักขึ้นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหย้าเจ้าเฮือนเจ้าทงเจ้าเทียน ฝูงข้าทั้งหลายพร้อมกันขวนขวายหานำมายังเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์อันนี้ ถวายแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายพร้อมกันขวนขวายหานำมายังเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์อันนี้ ถวายแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย มีข้าวดำข้าวแดง แกงส้มแกงหวาน ข้าวขาว ทงทอ ทงดำ ทงแดง ทงเหลือง ทงขาว ทงพัด พัดเสือ มอญ ฮูแห้ง ฮูกา ฮูหมู ฮูปลา สังขยาทุกอย่าง เครื่องกินมีทุกอัน สรรพสัตว์มีทุกสิ่ง มีทั้งกล้วยและหมากพลู เหล้ายา ปลา พริก ปลาที่ ปลาเผือกและข้าวสาร สรรพสัตว์มีบ่ให้ถวายแก่เทพยดาตนใดทั้งหลาย จงมารับเคราะห์อันนี้หนีเมือเมืองบน พ้นเคราะห์จากคนหนีเมือเมืองฟ้า ตั้งแต่นี้มื้อหน้าเคราะห์อย่าได้เห็น เข็ญอย่าได้พ้อ 10 ปีอย่าได้เอา 9 ปีอย่าได้ผ่าน โอมสิทธิมหาสิทธิ สวาโหม